สวัสดีเชียงใหม่เจ้า เดี๋ยววันนี้ดาวจะพาทุกคนมาดูที่พักแม่กำปองติดริมน้ำบรรยากาศแบบนี้เลย
นี่เป็นริมน้ำแบบนี้เลย
บอกเลยว่าชิลมาก
นี่เดี๋ยวพาไปดูกันนี่หลังนี้เลย
มา
เป็นโดมแบบมองโก
ใช่ อยู่ติดริมน้ำเลยนะทุกคน
เดี๋ยวพาไปดูกันนะ
แล้วดูบรรยากาศติดริมน้ำใครว่าบรรยากาศดีวิวสวยกดหนึ่งมารัวๆค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก
นี่เห็นไหมแล้วดูที่พักแบบสวยมากเลยนะติดริมน้ำเลยแล้วก็เสียงน้ำแบบสดชื่นมากเลย
ใช่ นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืนเลย
ลงเล่นได้ด้วยนะ
โอ้ฉันเตรียมชุดมาด้วยลุง ฉันจะเล่นน้ำตรงนี้แหละลุง ฉันอยากเห็นห้องแล้วแหละตอนนี้
ป่า
พาไปดูห้องหน่อยเร็ว มาเลย
โอ
อุ้ย้ ข้างในห้องน่านอนมาก
ชอบไหม
ชอบ แล้วเข้ามาเย็นฉ่ำเลยอะลุง
เฮ้ยดูดิใครชอบห้องนี้ +1มาหน่อย
เป็นโดมติดแอร์ ใครชอบห้องนี้กดหนึ่งมารัวๆค่ะทุกคน เป็นโดมติดแอร์นะ เข้ามาแล้วรู้สึกเย็นสบาย เฮ้ย มีเซอร์ไพรส์อะไรข้างในไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหม
เขามีทีวีให้ด้วยอ่ะ
คือไม่ต้องกลัวเหงาเลย
ใช่
มีสมาร์ททีวีให้ดูด้วย
ตอนกลางคืนก็นอนดูทีวีได้ นอนดูด้วยกันนะที่รัก
เฮ้ยดูซีรีส์ไหมวันนี้
ดูซีรีส์ไหมวันนี้สักเรื่องเนาะ
คือโดมนี้นะครับจะเป็นสไตล์แบบมองโกนะครับเป็นโดมใหญ่เลยนอนได้ทั้งหมด4คนเลยชอบไหมดาว
ห้องนี้อะชอบมาก นอนสบายเลยอะอุ้ยลุงตรงนี้มีตู้เย็นด้วย
เฮ้ยนี่เห็นไหมเขามีแบบอุปกรณ์ให้ครบเลยนะ
มีน้ำดื่มให้ด้วย พอดีเราไปเที่ยวตลาดแม่กำปอง ถนนแม่กำปองอ่ะ เราซื้อของมาแช่ได้
นี่เห็นไหมเฮ้ยเขามี ขนม
เอ้ยของฉัน
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันกินเองอันนี้ ของเธอเอากาแฟไป
อันนี้อะไรเนี่ย
มีชาให้ด้วย
อ๋อมันคือชาเหรอ
ใช่
นี่ครับ
มีชา มีกาแฟ ของเธอกินกาแฟ ฉันจะกินชา ชงกินตอนเช้าๆ กับบรรยากาศริมน้ำมาเธอบรรยากาศดี อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มันมันคืออะไรอะ
ฮะ มันคืออะไรอ่ะ มีใครรู้บ้างอันนี้คืออะไรหรอ
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยเฮ้ยเหมือนเครื่องฟอกอากาศหรือเปล่า
มีใครรู้บ้างใครรู้คอมเมนต์หน่อย เครื่องนี้คือเครื่องอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศไหมทุกคนคอมเมนต์หน่อย
แล้วเราชอบห้องนี้มากเลยอ่ะลุง บรรยากาศดีห้องก็ดี นอนแอร์เย็นฉ่ำเลยอ่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ยเขามีเสื้อคลุมให้ด้วยเวลาเป็นเสื้อคลุม
อันนี้ เป็นเสื้อเลยนะ
เวลาใส่ไปแช่อ่างไงเธอ นี่ เสื้อคลุมใส่ไปแช่อ่าง แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยตรงนี้เนี่ย อุปกรณ์อาบน้ำ อุ้ยเป็นกล่องน่ารักมากเลยอะลุง
เฮ้ยมันมีครบเลยนะเนี่ย
ใช่
มี cotton bud มีอะไรนะหมวกอาบน้ำ
มีหมวกอาบน้ำ
ไปแช่อ่าง
ใช่ หรือว่าไปอาบน้ำเนี่ย อุปกรณ์เขามีให้ครบเลยนะ แล้วก็เป็นแบบกล่องน่ารักมากเลยอะ
นี่เห็นไหมไม่รู้สึกร้อนเลยเนาะอากาศแบบ
ใช่ เข้ามาข้างในรู้สึกเย็นสบาย
มีแอร์
เพราะว่ามีแอร์
คือเป็นโดมติดแอร์นะทุกคนนะที่นี่นะครับเป็นโดมติดแอร์นะเนี่ยมีนอนทั้งได้ทั้งหมด4คนเลยมาแบบครอบครัวนี่เหมาะเลยนะ
นอนฟังเสียงน้ำตก เตียงก็น่านอน บรรยากาศก็ดี สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องก็ครบ พักได้4คนเลยนะห้องนี้ค่ะทุกคน
ใช่ 4 คนเลย
มาแบบครอบครัวหรือว่ากลุ่มเพื่อนเล็กๆได้นะห้องนี้ ดูค่ะ ข้างในกว้างไม่รู้สึกอึดอัดเลย อุ๊ยลุงกระจ จกสวยมากเลยอะ
ไหนไหนขอดูหน่อยเอ้ย
ส่องแล้วดูผอมมากเลยอะเธอเนี่ยกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพีกระดาฟินเวอร์ไงอะ
<laughs> เออ นี่ <laughs>
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะ เนี่ยเห็นไหมเปิดประตูออกมาก็ได้เห็นกับวิวน้ำตกเลยนะ
เนี่ยนะครับ อยู่ด้านหน้าห้องพักเลย
ลงเล่นน้ำได้ วันนี้เราเล่นกันไหมที่รักเราเล่นน้ำกันไหม เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันเนาะ
จัดไปเลย
โอ้ยเธอ
ที่นี่เหมาะกับเธอเลยดาว
ใช่ มุมมันน่ากินหมูกระทะมากเขามีหมูกระทะไหมที่นี่
<laughs> เขาสั่งได้ครับ
อุ้ย
มีชาบูมีหมูกระทะแล้วก็สั่งอาหารเย็นกินได้เนี่ย
งั้นจัดเลยไหมหมูกระทะสักชุดบรรยากาศมันเหมาะนะ
ใครว่าบรรยากาศเหมาะบ้างแบบมานั่งกินหมูกระทะมากินชาบูอยู่ริมน้ำตกแบบนี้
หุยฉันว่าเหมาะมากเลยนะลูก
คอมเมนต์หน่อยทุกคนคอมเมนต์หน่อยใครชอบบรรยากาศแบบนี้คอมเมนต์หน่อย
ใครอยากมานั่งกินหมูกระทะตรงนี้กดหนึ่งมารัวๆเราว่านะถ้ามาตั้งเตาตรงนี้พร้อมกับวิวน้ำตกแบบนี้นะกินหมูกระทะนี่เพลินเลย
ต้องฟินแน่นอน
ใช่ฟินแน่นอนแล้วอยากเห็นห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนอะลูก
ต้องฟินแน่นอน นี่ไงข้างๆนี่เลย
อ๋อเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน
เดี๋ยวพาดู โอ
นี่ค่ะ
้
ห้องน้ำสะอาดมาก
สะอาดมาก
ใช่
แล้วมีแชมพูสบู่ให้ไหม
มีตรงนี้ก็มีแชมพูสบู่ให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มี shower
อ๋อนี่ไง ไม่ต้องเอามาเลยนะมีครบเลย
ใช่ มีครบค่ะแล้วก็แยกสัดส่วนชัดเจนนะอันนี้เป็นห้องอาบน้ำส่วนนี้ห้องส้วมและข้างหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างหน้าสาวๆใครเล่นน้ำมานะคะแล้วก็ที่นี่เขาจะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ไม่ต้องกลัวแบบไอ้นี่เลยเขามีให้ครบเลย
ไม่ต้องพกมาค่ะไม่ต้องพกมาที่นี่เขามีเผื่อเล่นน้ำแล้วหัวเปียกหรือว่าแช่อ่างแล้วหัวเปียกเขามีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ
อันนี้เป็นห้องน้ำแบบ ห้องน้ำสะอาดเฮ้ยดาวมันมีอันนี้ด้วย
อะไรหรอ
สิ่งที่เธอน่าจะชอบมากเลยบาสบอม
อุ้ย บาสบอล ไว้ตีฟองแล้วก็แช่อ่าง
นี่เขามีให้ไม่รู้เขาคิดเงินเพิ่มหรือว่าเขามีให้ไหมเดี๋ยวลองไปถามเขาก่อน
เขาคิดไหม เธอตีให้ฉันนะฉันจะแช่
<laughs>
ฉันเป็นคนตีนะฉันเป็นคนแช่ แล้วชอบบรรยากาศนะ
วิชอบ พี่เขาบอกว่าตรงนี้สามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยตรงนี้ลงเล่นได้นะเห็นอย่างเงี้ยมันลงเล่นได้
ใช่ ก็คือเตรียมชุดมาเล่นน้ำได้ค่ะตรงนี้มันไม่ลึกมาก
อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูข้างล่างกันข้างล่างนี้เป็นแบบริมน้ำบรรยากาศดีมากเลยนะนี่ชอบมุมนี้ นี่ แทบไม่อยากลุกเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ เก้าอี้ดูดวิญญาณ
<laughs> เก้าอี้ดูดวิญญาณห้องที่พี่ดาวพักชื่อห้องว่าอะไรนะ
ห้องที่ดาวพักนะคะชื่อว่าห้อง Riverfront ค่ะ
นี่นะครับเป็นโดมแบบมองโก
โดมติดแอร์มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย
ราคาช่วงนี้เท่าไหร่
เดือนมีนาถึงกันยาจะอยู่ที่ 5,800 บาทค่ะเป็นราคาโปรโมชั่นเปิดห้องใหม่นะ
นี่
เนี่ยถ้าใครอยากได้ราคา 5,800 ก็จองช่วงเดือนกันยายนนะคะทุกคน
นี่ อันนี้ที่เรามาก็คือช่วงนี้แหละ
ใช่
ราคาไม่แพง
ราคาเดือนตุลาถึงพฤศจิกาจะอยู่ที่ 6,600 บาทส่วนราคาวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 ธันวาจะอยู่ที่ 7,000 บาทและราคาวันที่ 23 ธันวาถึงวันที่ 5 มกราจะอยู่ที่ 7,200 บาทส่วนเดือนมกรานะคะถึงเดือนกุมภาราคาจะอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะราคานี้สำหรับ 4 คนแล้วก็ฟรีอาหารเช้า
อาหารเช้าที่นี่แบบน่ากินมากเลยนะมันจะเป็นแบบเบรคฟาสต์แล้วก็มีข้าวต้มแล้วก็มีครัวซอง
ใช่
ที่สำคัญนะ
มีผลไม้ด้วย
มีกาแฟดริปด้วย
ใช่
เมื่อกี้เราไปดริปกาแฟริมน้ำมา
โคตรดีเลย
นี่
เขาบอกว่าที่พักที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
นี่ชอบมุมสะพานตรงนี้
มาดูมุมสะพานตรงนี้สวยมาก
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศแล้วตอนเย็นเขาเปิดไฟสวยมากเลยนะ
ใช่
แล้วที่พักเขาไม่ได้มีแค่แบบโดมนะ
เขามีหลายแบบที่พักมีทั้งแบบบ้านแบบโดมแบบกระโจมนะทุกคน แล้วบรรยากาศติดริมน้ำแบบนี้เลย
นี่เห็นไหมให้ดูบรรยากาศ เผื่อใครอยากตามมานะครับวันนี้ชื่อว่า
The River แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกคน ใครดูคลิปแล้วชอบตามมาได้นะ เดี๋ยวดาวจะทิ้งพิกัดที่พักแล้วก็ช่องทางการติดต่อให้ค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำก่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำก่อน
<laughs>
เห็นน้ำน่าเล่นมากอดใจไม่ไหวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนจ้า
ครับ <laughs> อยากไปเล่นน้ำจน <laughs> วิ่งไปเปลี่ยนชุดเลย